ครับสวัสดีนะครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ นะครับ ทีมงานช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์บ่าวแพ็ก Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่อนุสาวรีย์เจ้าแก้วมงคลนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ศาล ที่จะมาขอโชคขอลาภด้วยนะครับ ก็คือ ศาล ปู่ดอนหอนาคนะครับท่านผู้ชม หรืออาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ ชมไปดูอีก ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีรูปปั้นของเจ้าเมือง สุวรรณภูมินะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเจ้าเมืองเก่าสมัยโบราณเลยนะครับด้านโน้นนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูมีทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 8นะครับมี18 19กับเจ้าแก้วมงคลนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม นี่คือ ศาลปู่ตาท้าวดงถ่านนะครับ ปู่ตาท้าวดงถ่าน ซึ่งชื่อเดิมก็คือ ดอนหอปู่นาคนะครับท่านผู้ชม ศาลปู่ตาท้าวดงถ่าน นี่คือป้ายใหม่ที่ทางชุมชน ทำขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชม หนุ่มอาร์มกับบ่าวแพ็กป้าต่อยอยู่ด้านโน้นแล้วนะครับ นี่ครับคือศาลที่บูรณะขึ้นมาใหม่ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเพราะว่า ทางทีมงานไม่ได้มานานนะครับไม่ได้มาที่นี่นานแล้วหลายงวด หลายเดือนแล้วนะครับ หนุ่มอาร์มก็ตั้งใจแน่วแน่นะครับว่า อยากมาที่นี่ ก็ได้มาเจอศาลที่ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่สวยงามมากนะครับ ทางด้านโน้นก็จะเป็น ลำน้ำเสียวนะครับ ลำน้ำเสียวหน้าน้ำน้ำก็จะขึ้นมาถึงประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มาถึงประมาณนี้ มาถึงบันไดนะครับ น้ำแห้งน้ำลดลงไปเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ก่อนตรงนี้พื้นจะต่ำนะครับ ยกสูงขึ้นมาใหม่ดูสวยงามมากนะครับ อ๋อ นี่มีนะครับชื่อช่างที่มาทำบูรณะขึ้นมาใหม่ก็คือ นะครับ นายช่างโอภาสนะครับพ.ศ. 2567 แต่พ.ศ. ที่สร้างศาลพ.ศ. เก่าก็คือพ.ศ. 2549 นะครับ ครับ
เออ
สวัสดีครับป้าต้อย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นมาขอ
เนี่ยซึ่งมันตรงกับพ.ศ. เพิ่น2549
2549
นะ
อ๋อ
ก็ธูปหม้องทางนั้นน่ะบ่เห็นนะแต่ว่าในทางเห็นแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นธูปที่หม้องบ่าวเฒ่า เห็นคล้ายๆ54อยู่
ครับ สวัสดีครับหนุ่มอาร์ม
สวัสดีครับผม
ครับ
คล้ายๆ54
นะ
เห็นกัน
ครับผมนะครับ
แต่บางเห็นเขาเจ้าหาปลาได้บ้าง
แม่นด้วย
มีคนมาหาปลา
เห็นแสงไฟเพราะว่า
เนี่ย
น้ำมันบกหลายครับน้ำลดเยอะนะครับ
เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอ อนุญาตทำความสะอาดนะครับผมนะ
เลขธูปด้วยนะ มีผู้มาขอ
จะมี คนมาขอ โชคลาภแล้วก็
เลขหยังน้อนี่เนาะ
มีธูปที่จุดไว้ โอ้ที่จุดไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
แม่นเพราะว่าเบิ่งเลขมันเป็นเลขอิหยังโอ้เดี๋ยวเด้อค่ะ บ่เห็นหง เป็นเลขหยังก่อคือเป็นลางๆ
คล้ายๆเป็น54
อ๋อมีเก้า
หรือ9หรือ94บ่
954 945
เห็นบ่ อ่ะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
594เออเป็น594เนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันตรงกับพ.ศ. สร้าง
594
2549เนาะค่ะ
อ๋อครับอันนี้คือเลขธูปเก่านะครับ
ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้ทำความสะอาด
ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ
ในพื้นศาลก่อนที่จะได้เตรียมธูปเทียนนะครับมาสักการะกราบไหว้ ปู่ตาท่านนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
โอเคนะครับ
ไปนะคะไปเตรียม สิ่งของกราบไหว้ขอโชคขอลาภไปสิได้
ที่แม่บ้านสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม
ผู้ชม นะครับ
โอ้เดี๋ยวโอ้ยเข้ากับ
นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะทั้ง
ทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม
ช่องเลย
ท่านผู้ชม
สวัสดีสวัสดี
นะคะเนาะ
FC ทั้ง4ช่องเลยนะครับ
แนวทางช่องมาวิน
ครับผม
ครับ
ด้วยนะคะ
ก็มาครั้งนี้นะครับ
ของมาวินมัน
คือ จะเป็นรูปแบบแปลกตาเดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่ตอนมาเลยเด้อท่านผู้ชม คือผมกับทาง ช่องมาวินช่องป้าต่อยช่องบ่าวเพชรนี่แหละ ก็ว่าจะนัดกันไปถ่ายคลิป หลังจากที่บอกว่า จะนัดกันไปถ่ายคลิปช่วงระหว่างที่ ผมเนี่ย นึกไม่ออกว่าจะไปถ่ายคลิปตรงไหน นะครับคือนึกไม่ออก ก็เลยว่าเอาขี่มาเรื่อยๆจนมาถึงสุภูมินวัน
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
อ๋อเหรอ นะครับจนมาถึงตรงนี้ ผมก็ถึงบางอ้อเลยครับผม จู่ๆมันเหมือนมีอะไร โดนใจอะแต่ นี่โดนใจ
ก็แปลก
เนาะ
เขาแบบเขาบ่ได้คิดว่าจะมาหม้องนี้เนาะ บ่ได้คิดเลยเด้
เหมือนไม่มีอย่างโดนใจผมอยู่แล้วไปปูดอนหัวหนักดีกว่า
นี่เด้ปูดอนหัวหน้าเพิ่น
นึกจังไงบุ
แจงสามโตเลย
อยากมาหาปูดอนหอหนัก
แต่ว่าผมน่ะบ่เคยมา
แพ็กมาเคยมา
ผมบอกบ่เคยมาแม่นครับ
อันนี้ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของแพ็กนะครับ กะมาปุ๊บ พอมาถึงปุ๊บมันแบบ แล้วก็มาเจอสถานที่หม่องใหม่ที่เพิ่นได้มาสร้างใหม่
แม่น
เป็นรูปแบบว่าเพิ่นอยากให้ผม มาเบิ่งบ่หรือว่าจังไดเพิ่นอยากให้ มาให้ลูกหลานมาเบิ่งน้องอามาเบิ่งเฮียนปูเฮียนปูงามบ่ประมาณนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้นนะครับ
จังซี่แหม
แต่ว่าแปลก ผมลงรถมาบ่ที่แรกเอา
เออ เออ
อยู่บ้านเฮาอะร้อนแรงเด้
ฮ้อนออกมา
ฮ้อนแห้ง
ร้อนแรงแต่ว่าพอลงรถปุ๊บ
จากเฮียนฮ้อน
ลมมาแล้ว
เย็นสวยสวยเลย
นะครับ
เนี่ยเสียงลมเด้อ
นั่นแหละ ก็
แล้วตรงนี้นะหนุ่มอาม
ฮะ
ก็ยังมี เจ้าเมืองเก่า19
กี่องค์นะทั้งหมด
เดี๋ยว8 9 2 18 18องค์
ทั้งหมด18องค์
เจ้าเมืองเก่าของเมืองสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชม
นะครับ
เมื่อกี้ก็ได้พาไปดูแล้ว
ใช่ไหม
มันเป็นอนุสาวรีย์ของให้เป็น
อนุสาวรีย์
ใช่ใช่
ก็ บอกถึงงามเนาะ
เป็นรูปปั้น
งาม
งามงาม
แล้วสวยมากนะครับท่านผู้ชม
นะครับ
ถ้าท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้นะครับผมมาแวะมาขอพรมาจากท่านได้
มีเท้าคอแก้ว
ครับผม ก็มองสารไม่มือ ด้วยทีมงานช่างมือโปรนะ
รักเขา
ย่างมือโปรไว้ที่ถือขอหน่อยไป หัวผมมือใคร
เขาเรียกว่าทีมงาน แบบว่าสงสัยทีมงานเพิ่นโอเคเลย
เออ
ก็คือทีมงานใช่ไหมทีมงาน แสดงว่าทีมงานเนี่ยเพิ่นเป็นทีมงานที่เป็นทีมช่างมือโปร
มือ
นะครับถือค้อนน้อยมาทุกคน
หัวผมมือใครสุคนเลย
นะครับ ซึ่งจะตอกตะปู ไม่โดนครับโดนมือตัวเองครับหัวโปรเลยครับผม
เออ
ถึงบางอ้อเลยข่อย
โอ้
เอาเป็นว่า
แม่น
เอา
มือโปร
ถึงบางอ้อเลย
โปอีกเหรอ
มือโปรนะครับไม่ใช่มือโปร
หยอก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 เล่นซื่อๆดอก
ถึงบางอ้อเลย
ครับผม
เออพ่อได้คลายเครียด
โอ้แต่ว่าร่มเย็นดีนะนี่
เนี่ยคลายเครียดนะ
ร่มเย็น
ร่มเย็นดี นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมนะเพราะว่า พี่จังปูเป็นโดนใจหรือสะกดจิตผมมาก มาหมองนี้มาหาเพิ่นโดยตรง แล้วก็สิฮู้เป็นรูปแบบว่าถ้าศาลใดโดนๆมาเทียนึงนะก็คือ
เลขมักสิเข้าเนาะค่ะ
เลขมักจะปัง มักจะเข้าสามโตเลยครับ
ปังแท้
นี่แหละครับ
ท่านผู้ชม
แต่ครั้งนี้โดนจิตโดนใจให้มันยังไม่ต้องมั่นใจ
เอาก็สังหรณ์ใจเพื่อนคืออ่านได้อ่ะ
ต้องเลขธูปนะเลขธูปที่ไอ้จำไอ้อันเก่าหรือว่าท่านผู้ชมไอ้พศ39 เพิ่นอะ 2549
พศสั่ง 2549
แล้วเลขธูปนะเห็นคล้ายๆ54นะแต่ว่าถ้าข้างบนเนี่ยเหมือนเป็น9
เลข ธูปเก่า
954
954เนี่ย
ประมาณนั้น
อีหลีได้ไหม
แต่ว่ามัน
มันจางๆไปอีนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าข้างล่างมัน4ค่ะ
เอาตรงเด้อถ้าออกเลขตัวนี้มานะอาจจะเป็นเลขของเป็นเลข เรียกว่า
เปิดศาลใหม่
เปิดศาลเลยเพิ่นแต่ว่าทีมช่างที่เพิ่นบอกว่าเขียนว่าหูลิง โดยตัวทีมช่างโอภาส เพิ่นเขียนว่าปี67
2567
2567
นะครับ ท่านผู้ชมครับเนี่ยเบิ่งนี่มันคือแบบใดลักษณะ
คือพระอีหยัง
แม่นถูกต้อง แท็กเห็นบ่ สังเกตเห็นเทิงหัวมันบ่ สังเกตถ้าพระอีหยังเนี่ยมันสิมาเทิงหัวเวลาห้อยคอห้อยหยังไง เห็นบ่ลักษณะมันคือกันเลยเด้
ยกมือหัว
แม่น เหมือนคล้ายๆ
สีแดงนี่
ถ้าท่านผู้ชมครับผมก็อันนี้คือเท่าที่ผมแบบ คือรู้นะเหมือนที่ยังเขาหอยเงี้ยนไหมคล้ายๆพระอีหยัง คล้ายๆเนาะคล้ายๆที่คือเขากระบงว่า เป็นอีหยังหรือเป็นองค์ปู่ไอเป็นองค์ปู่พระในสมัยนั้นหรือเปล่าเพิ่นอาจจะปั้นเป็นรูปพระใช่ไหม
ครับ
ที่เขากับว่าหูนะครับผมก็ลักษณะคือซื่อๆ นะครับเอ้า
คือเอาเป็นว่าเป็น
คาถาบูชากัน
บูชาพระภูมิ
อ๋อพระภูมิทุกๆวันอ๋อ
ทุกวัน
มาท่านผู้ชมครับ เอางี้มากราบมาไหว้ดีกว่าเขาบอกกราบปู่กันครับผมนะ
เดี๋ยวผมเอากล้องไปตั้งทางโน้นก่อนนะครับท่านผู้ชม
มือโป่ง
แต่พอก็คือ ถึงบางออกมัน
มาวัดนี้ถึงบางอ้อเลยค่ะ
โอ้ เจ้ารถอ๋อรถเขาเจ้าข้ามฝายอาวิน มันเพิ่นสิมีรถเขาเจ้าสิรถเขามานี่มาหาปงหาปลานะครับท่านผู้ชมเนาะ
เพราะว่าข้างหลังศาลเป็น
มา ไปจะเข้าที่ไปจุดเก้าบอกเก้ากันไป
ข้างหลังศาลเป็นลำน้ำเขียว
อ๋อ แล้วบรรยากาศกำลังดีเลยท่านผู้ชมเอ้ย ขอให้มุเจ้า เฮงๆรวยๆเด้องวดนี้ปังๆขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันเด้อปู่เด้อ เห็นบ่ได้ยินเสียงรถบ่
แม่น
โอ้ยเราก็มาหาปลากันเห็นบ่เออลง
รถข้ามฝายได้เนาะ น้ำมันบก
แม่น น้ำมันบก แต่ว่าเพิ่นคือจั่งโดนจิตโดนใจให้มา เป็นผมอยู่ในใจเป็นอย่างแฮงเด้
แปลกมากนี่นะ
มันใจผมมันเป็นแบบ คือจั่งผมมีความรู้สึกว่าผมตื่นเต้นอิหยังสักอย่างนี่นะ คล้ายๆ ตื่นเต้นนะอาวิน
ผมว่ามาแน่นอน
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดเอง วันนี้เอาผมมาแน่นอน อ่ะ อาวิน ท่านผู้ชมครับ บอกกล่าวพร้อมกันครับผม มา
บอกกล่าวตั้งจิตอธิษฐานขอเด้อ ครับผม
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 ยัสสานุภาวะโต ยักขาเนวะ ทัสเสติ ภังสนัง ยัมหิ เกวานุยุญชันโต รัตติทิวะมะตันทิโต สุขัง สุปติ สุโตจะ ปาบึงกิจจินะปัสสติ เอวะมาทิคูนูเปตัง ปริตตัมตัม พะนามะเห สาธุ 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 สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทาน พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ พร้อมด้วยปู่ตา ปู่ตาหยังก่อน
ท้าวดงถ่าน
ปู่ตาท้าวดงถ่าน หรือปู่ตาดอนหอนาค มื้อนี้ทีมงานช่องมาวิน Channel หนุ่มบามคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเส้น พร้อมด้วยบ่าวแพ็ก ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอโชคขอลาภ เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมี มื้อนี้ได้มาเห็น ได้มาพ้อ ก็รู้สึกว่ามีความยินดี อิ่มเอิบ ที่ศาลปู่ได้มีการบูรณะสร้างขึ้นมาใหม่ สวยสดงดงาม เป็นที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง ลูกหลานก็ปีติยินดีนำ ลูกหลานก็จั่งได้มาสักการะกราบไหว้ แล้วก็ขอโชคลาภไปฝากไปต้อน เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชม รอคอย รอโชคลาภนำเจ้าปู่ตา ขอได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลาน ได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ให้ดังปังๆ สามโตตรงๆ โลดเด้อปู่ตา สาธุ สาธุ
ปู่อยู่ไกล มาเด้อท่านผู้ชมเลย
สาธุ
มา
เพิ่นดลจิตไผมา เพิ่นดลใจไผมา
ผู้พามา
เอาผมต่อกันเลย
สาธุ
แต่ว่าแต่นี่นะเป็นรูปแบบ จู่ๆ ก็อยากมาหม่องนี้ เออ ลูกหลานที่เป็นแนวเซียมซีเด้อปู่เด้อ ตัวใดที่ออกก็หยิบตัวนั้นมาโลดเด้อปู่
สาธุ
คืออยู่แท้
ออกแล้ว
ไม้แรกครับ
ไม้แรกครับผม ทำไมไม่เห็นหุ่ง ได้มาหมายเลข 0 ครับ
หมายเลข 0 ครับ ไม้แรก
0 ครับท่านผู้ชม โอเค
ตรงกับเลขธูปเลยคุณบาม เลข 0 ตัวแรก
ตัวแรก
ถูกต้องครับ เลขธูป
ปู่เอ้ย ลูกหลานที่เป็นแนวสองเด้อ มักตัวใดแต่สิออกตรงกับนั่นก็หยิบมาโลดเด้อปู่ นั่น หมายที่สองครับ
หมายที่สอง
ได้มาหมายเลข 1 ครับ
หมายเลข 1
หมายเลข ครับ 1 ครับ
หมายที่สอง
แปลว่า
ตรงกับเลขธูปอีกแล้วครับ
ตรงกับเลขธูปครับ
ตรงเหรอ
มี 0 มี 1
0
โอเค ตามนั้นนะ สดๆ ร้อนๆ เห็นๆ กันเลย
เอา เฮ็ดตึงแท้เลย
อ่ะ เด้อปู่เด้อ ลูกหลานที่เป็นแนวมาที่สาม มักตัวใด ตรงกับตัวใดก็หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อ
ไม้ ไอ้เลขตัวที่สาม เลข 6
ฮะ
เลข 6
016
ก็คือ 016 ใช่ไหม อันนี้ยังไม่เขย่านะ
061
โอเคนะครับท่านผู้ชม
061
เดี๋ยวนะ
ไม้ที่สาม
มาแล้ว
หล่นมาแล้วครับ
หมายเลข 6 ครับ
ฮะ
เป๊ะเลย
061
061 ครับผมท่านผู้ชม
061
1
เออ 6 อีหลี
61 1 กับ
1 กับ 7 พี่น้องกัน 6 กับ 9 แม่นอีหลี นี่ครับท่านผู้ชม
061
เอามาเอาเดี๋ยวเด้อ ยังขนลุกอยู่
ปักอยู่บนข้าวเหนียวนะครับ
เอาอีหลีแล้วนี่แม่ท่านผู้ชม
ผู้ชม
หมายเลขที่สาม หมายเลข 6
เห็นบ่ล่ะ
061
061
061 จริงๆ
โอ้โห ขนคิงลุก ตรงเป๊ะเลยอามเอ้ย
ไม่ แล้วมันเป็นไปได้ยากมาก
061 061
ขนลุกเลย ขนลุกจัง
มันเป็นไปได้ยากแฮง
เพราะว่ามันตั้งใจมากเลยมาขอคน
เออ
ขนลุกดู
ลงมือเลยแบบ
โอ้ย ลมมาเลยอ่ะ
อีหลี ท่านผู้ชม
ดังเปรี้ยงปัง
โอ้โหขนลุกเอาวินขนลุกจังเลย
ดังเปรี้ยงปัง
เห็นบ่เห็นบ่ ลม
เศร้า
บ่ลมมาแล้ว
ดูดิขนลุกไหม
อ๋อ ลมบืดๆ มา
ขนลุกเลย ท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ เลขธูปที่ให้ดูเมื่อกี้นะตรงเนี้ย 061 แต่เขย่าเซียมซีได้มา 016 เป๊ะเชะเลยนะครับท่านผู้ชม
ตัวเดียวกัน
คือเป็นฮูปที่มั่นใจ เป็นฮูปที่ มา อีหลี
เอา แต่ว่ามันสามตัว มัน
เอาตรงเด้อ
ตรงครับ
เอาตรงอีเด้อ คือตัวนี้มั่นใจตัวนี้ ถ้าบ่เลขธูป ถ้าบ่เลขธูปนะ กับที่มันตรงกันเนาะ ถ้าบ่เลขธูปเซียมซีนะ ถ้าเลข พ.ศ. สร้างเพิ่นที่มั่นใจ
67 น่ะ
บ่ 2549
2549 ที่ตรงกับเลขธูปเก่า
เพราะว่ายังบ่ดี เลขตัวเนี้ย มันเคยเข้ามาสามตัวตรงๆ เลย ที่มาทายครั้งแรก แล้วเข้าสามตัวตรงเลย
นะครับ หนุ่มอาร์มเคยมาครั้งแรก
เคยมาครั้งแรกแล้วก็เข้าสามตัวตรงเลยท่านผู้ชม นั่น รับรู้ อาวิน
ปู่เพิ่นรับรู้จ้า
รับรู้แล้ว
ฟังเด้อปู่เอ้ย
อีหลี
549
เอาตรงเด้อ ถ้าบ่ 2549 กับ 061 016 นี่แหละ
มาแท้
สองชุดนี้พอ
มาเนี่ย
ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม
ฝากด้วยนะครับ
อาวิน อีหลีเด้นี่
คิ้วจัง
ขนลุกเลย
เบิดแล้ว
ว่าไงข้าวเหนียว เอางี้แล้วก็แล้วกันท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องมาดูเลขธูป
ครับ
ตามจุดต่างๆ เดี๋ยวบอกกล่าวเพิ่นเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ดูดิขนลุกแฮงดีเด้
โอ้ ดูแบบมันเป็นไปได้ยากแฮงเนี่ย
ตรงกันเป๊ะเอา เลขธูป 061 เซียมซีได้มา 016
ตัวเดียวกัน
จริงไหมครับท่านผู้ชม เอาสิพาวิน เอากล้องมาดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูเลขธูปก่อน
แม่น
อย่าเลขธูปพังนะ
แม่น โอเค โอเค
นะท่านผู้ชม
ลมล่างมา
แม่นก็ได้มา
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปใกล้ๆ ด้วยกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวเลขธูปจะล้มก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
ศาลปู่ตาท้าวดงถ่าน หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ
ผมก็เล็งมาที่เลขธูปเลยนะครับ ผมย้านเลขธูปล้ม
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะว่า ปู่ตาดอนหอนาคนี่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ เอา
เห็นไหมครับท่านผู้ชม เลขธูปปักอยู่ที่ข้าวเหนียว 061 นะครับ 061 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 1 กับ 7 พี่น้องกันนะครับ เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
กับปู่ตาดอนหอนาคนะคะ
โอเคครับ
วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นี้ ปู่ตาเพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เลขเซียมซี
นะครับ สำหรับตัวเลขก็พาท่านผู้ชมดูแล้วครับ ที่เลขเซียมซีก็ได้แล้ว เลขธูปก็ดูแล้วนะครับ
เลขเซียมซีกับเลขธูปตรงกันเป๊ะเลยครับ เลขธูปได้ 061 นะครับ
ค่ะ เลขธูปเป็น 061
061
061 หรือว่า 091
091 061
ตรงกันกับเลขเซียมซีเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ย ไม่น่าเชื่อเลย
ครับ ตามนั้นนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ
นี่นะครับ
เข้าแท้ปังแท้
โอ้ย
ปักอยู่เข้า สามตัวตรงๆ ปังๆ แท้เลย มาถวายความเป็นคำหมากคำพลู บุหรี่ยาสูบเนาะค่ะเนาะ คำปู่ตาเพิ่น
มันสูบไปเลยดิ
สูบเบิดแล้ว สูบเอาอีกๆ เลย เข้าแท้ปังแท้งวดนี้ สาธุเด้อ ปังๆ เด้อปู่เอ้ย ขอเพิ่งบุญบารมีของปู่
นะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นเลขเซียมซี เลขธูป ก็ได้ดูได้ชมกันเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็จะได้กราบลานะครับ ปู่ตาไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ มาวิน Channel นุบามคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์ บ่าวแพ็ค Channel แล้วก็ทีมงานพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โชคดีร่ำรวยปังๆ ทุกท่านทุกคน เดินทางใกล้ๆ ก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ โชคดีปังๆ ร่ำรวยทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ